วันนี้เราก็จะมาเล่นเตี่ยวเซียนกันเป็นการ warm อะนะ เพราะว่าเตี่ยวเซียนจะมี skin collab กับ Hok ซึ่งมันก็จะเปลี่ยนอะไรหลาย ๆ อย่างโดยเฉพาะท่าแช่ที่มันจะแช่ได้แค่ครั้งเดียว หลายคนนั้นก็กังวลว่ามันจะเล่นยากขึ้นไหม เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูว่าปรับใหม่เนี่ยมันโคตรเทพ เดี๋ยวนะ carry สองเหรอ เกมนี้ตัวไม่ roam เว้ย เดี๋ยวนะ ชักหน้าทำอะไร โอ้โหทำไมเล่นเตี่ยวดูต้องเจอชักหน้า นี่ ปิ้วปิ้วปิ้ว โอ้ยมันแช่แล้วมันก็นะ นี่มอทอดมอทอดมอทอดเล่นแม่งมอทอดมอทอดสู้ๆมอทอดสู้ตายมอทอดไว้ลายเล่นแม่งเลยข้ามันมอทอดแจ๋วยอนลาก่อนยอนอะไรเอมิลี่เอมิลี่มันแช่ครั้งเดียวแต่มันเหมือนจะแช่นานกว่าของ ROV หรือเปล่านะยอนฝั่งนู้นขอแช่หน่อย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 แล้วก็ปิ้วไอตีปกติ3ทีนี่มีน้ำแข็งจิ้วๆนี่คือมันดีมากๆเลยนะเนี่ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอย่าอย่าอย่าเอมิลี่เอมิลี่อะไรอะไรไอติมแช่แข็งไปซะอันติปิ้ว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 ฮะยอนจ้าพี่มาแล้วจ้ะ ulti แล้วก็แช่ ตุยไปซะมันโดน ulti ลาวิวด้วยเมื่อกี้โอ้ปล่อยจอยเลยแหละ ฉีฉีไหวไหมฉีฉี last shot ฉี อย่ากดเขานะฉีเกมนี้แม่งล่ำบึกจัดๆเอ้ยอนเฮ้ยอนเอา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 เดินมาอย่างนี้เสร็จกลางโจรสิคะปิ้ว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  ไม่ได้เดินชักหน้ามันเดินแปลกๆอันนี้คือมันหลุดใช่ไหม เออดีว่ะตัวปัญหาที่สุดแม่งหลุด อ้าวอะไรไม่นั่นนี่ตัวอะไรอดูอินปะปิ้ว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  อู้หู อีวีล่าเออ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 อะไรมานี่มาให้กูตบมาให้กูตบอะไรมึงไม่ได้มีฟิกคนเดียวมึงไม่ได้มีฟิกคนเดียววายว้าไปเลนมังกรดีกว่าเดี๋ยวเคลียร์เลนนี้เสร็จ ประตูวาร์ปอดูอินอยู่ด้านบนแฮะ
<laughs> มีอะไรอยากจะสั่งเสียก่อนตายไหม
เสียหน้ามึงไงล่ะ
What you know about rolling down in the
มาแล้วมาช่วยแล้วย้อนนี่แน่ปิ้ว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 อ้าวชักหน้ากลับมาแล้วเหรอหรือว่านั่นบอทวะ
เว่ยเซาเทียนวันนี้วันตายของเจ้าโอหังแน่จริงก็เข้ามา
มึงยังไม่ตายเหลือเชื่อจริง นี่ขนาดยมบาลยังลังมึงไว้ไม่อยู่
ฉันน่ะคือพระเจ้าแห่งการโกงความตายรู้จักเปล่าปิ้ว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 ฮ่าฮ่า อะไรวีล่าอะไรอะไรมันหน้านะมันหน้ามันโหนกเหรอ ไม่เข็ดเนาะโอ้ยเสียท่ามีก่อเกิดช่วยด้วยเอมิลี่เอ้ไม่ใช่ชีเอมิลี่มาฝั่งนู้นช่วยด้วยชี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  โอ้ I love you ชี
เว่ยเซาเทียนวันนี้วันตายของ
อย่ามามั่นหน้าค่ะอีดอกกดแข็งแบบดิจิตอลวี่ไม่ได้แดกอ้าวฉีไม่ เรามี carry กันอยู่2คนทำไมไม่ช่วยตีบ้านกันหน่อยเราเฮ้ยอ้าว ตัวอะไรตายวะ เอมิลี่มาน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 ี่ชี้ดักชี้เล่นแม่งชี้โอ้โหยอนก็มา รอดก็ไม่รู้จะว่ายังไง เรามีก่อเกิด2คนนะเนี่ย บวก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 จบได้มันตุยเย่2มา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 อะไรวะนั่นชักหน้าไปตัดคลิปเหรอหรืออดูอินเร็ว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  เร็ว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 มาทอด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  ยิงยิง carry 2พลังแห่ง carry 2เออคลิปเข้าคลิปเข้าคลิปเข้าตีทำไมยอนอยู่ด้านล่างวะนุ่น ตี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 วินามาฮู้ ไงมันก็ได้อยู่นะ ถ้าฝั่งนู้นมันไม่ได้พิ้วมาก 13.5 เลยเหรอ MVP อยู่แล้วนะจ้าฉันทำขนาดนี้ เตี๋ยวเขาสวยเลิศนะเนี่ย เก่งกันทุกคนเลยหม้อทอดฉียอนแล้วก็ลาวิลแต่ไม่ค่อยเห็นลาวิลเท่าไหร่อะเนี่ย สรุปชักหน้าไม่ได้ออกใช่ไหม อาจจะเน็ตปิง ตอนนี้ก็บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าอยากให้เล่นตัวอะไรอีกก็บอกได้นะ